สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามครับ
มา
สวัสดีเอฟ
มาทีไรล็อกหน้ารถพอ
ซีทั่วโลกครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนขับรถทัวร์ชาแนลครับ
ได้พอ ได้น้ำมันเครื่องแล้ว
ครับเช้านี้เฮาก็มาอยู่นี่ครับ อูครับ
ใหม่
รถจอดหลายหลาย
พอ
บ่มีงานครับ รถหน้าบ้านบ่มีงาน มีแต่รถแท็กครับ
แต่หน่อยเดียว
คันมี
รถใหม่
คันรถ
กดมาก
วิ่งแท็กนั่นก็มีงานตลอดแต่ว่ารถหน้าบ้านนี่คือวิ่งทุกสัญชาติวิ่งทุก
ก่อนมันกดมากเลย กดไม่กดแม่
เนี่ยนะ
กระบวนการครับ
ที่หมูจะขึ้นมาใหม่
มันเริ่ม มันเริ่มแล้วนี่
ของผมนี่มันมา
หลายๆคนก็รองานครับช่วงนี้ก็
แรกมันก็หมูหมูหมูไงพอมาสองสามสี่ปั๊บล้นเลย
โลแหน่จักหน่อยครับ จักกี่ฮอดมือใด งานหน้าบ้าน
ไม่ทราบ
นะครับ
เรานี่ การกดมันก็ไม่ดี
นี่นี่คนนี่แย่งงานไปหมดเลยนี่คนมีหนวดนี่
ยัดแม่งเลยนะ
มันดึง
คนมีหนวดนี่แย่งงานไปหมดเลยนี่ ว่างท้องล้างก็เอา นี่คนนี้แหละครับนี่แย่งงานแย่งงานผมไปหมดแล้วครับ
นั่งอยู่เฉยๆยังยังโดนคำดินทาข้อหา
ทำไมคุณใส่ร้ายผมขนาดนั้น
คนรูปหล่อเนาะ ครับนี่แหละชีวิตคนขับรถทัวร์ครับ อยู่กับรถกินกับรถอย่างที่แหละครับบ่มีหมองรับหมองนอนก็คือไต่เกะครับ กลางคืนก็นอนทึงรถครับ
เชื่อ
ผู้ลางคนเขามีครอบครัวเขามีเมีย
มาเปล่าเมื่อบ้านเปล่าเปล่าสีเบีย
เขาก็อยู่บ้านเนาะครับ มีห้องเช่าห้องเช่าอยู่
หาเรื่องอ่ะ
ผู้ใดติดรถติดเรือก็บ่ยอมเช่าห้องก็อยู่ในรถในเรือ
อยู่ดีๆอยู่ดีๆไม่ได้ หาเรื่อง
รถเรือเขาวิ่งรถหรือเขาวิ่งเรือกันแน่ไว้บริษัท
เมื่อวานผมก็จบงานมาเมื่อคืนนี่ครับ จบงานมาก็ เช้านี้ก็มาล้างรถ
เบอร์โรพี่บอประวัติอ่ะเปลี่ยนบ่
ล้างรถล้างเรือล้าง ทำความสะอาดภายในเตรียมพร้อมรับงานครับ
ยังบ่ถึง ยังบ่ถึงจะขั้นเลยเนี่ยมาไทย
ของผมสองแสนแล้วถึงยัง
มันมันมันถึงแต่ว่าเขาใบเขาไม่ส่งมาให้ไง ยังไม่ถึงเลยครับ
แล้ว
นี่ก็ยังไม่ถึง
มีแบบสองเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
นี่ยังไม่ถึงนี่
สองห้า
นี่แบบ
ยังไม่ถึงเลยสอง เข้าสองห้า
ไม่อันนี้
อันนี้รถก็มาถ่ายน้ำมันเครื่องครับ
อันนี้ อันนี้มันตารางอะไร
นี่แหละ นี่
รถจอดหลายครับ ตอนนี้ก็
เอานี่เลยสองห้า
เบิ่งก็ตอนนี้ก็สิถ่ายน้ำมันเครื่อง นะครับ
ที่จริงไม่ถึง
อันนี้รถแลนแท็กหวานกัวครับสองเจ็ดหกครับ
เกินแล้วล่ะ
หวานกัวเขาแลนจะจีนครับ
มาให้ไง
งานยังแม่ก็หยุดมือนึงเขาก็มีงานต่อนะครับ แต่รถหน้าบ้านนี่ก็คือจิหลายมืออยู่ว่างาน มันบ่เข้ามาเนาะ เข้ามาแต่เกาหลีแหละ นะครับ
ใบใหม่ยังไม่มาอยู่ แล้วล่ะไอ้ถึงอ่ะเออ
เกินเฮ้ย
เออมันวิ่งขนาดนี้ไม่ถึงก็ไม่รู้จะว่าไง
ครับนี่
มันเกินมันเกินทุกคันเลย
ต้องให้เป็นแบบไอ้นั่นไงเบอร์เบอร์สิบไงเสียงดังป๊อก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 
มันมันเกินไปแล้ว
พอเปลี่ยนน้ำมันเครื่องก็เสียงเงียบ
เอาแต่คนเดียวนี่นะ <laughs> ครับนี่จุดจุดนี่ครับเป็นสโตร์ครับสโตร์
ดัง
ของสร้าง ครับ คนขับรถ นั่งเล็กเกกาอยู่สิแล้ว ต่อร่วงหัวมวนกันไปตะละมือตะละเว้น ก็ซ้ำคำ
ไอ้โอ้ยนะ
แกนั่นแหละออก
วันกัวออกอีกแล้ว
เออไม่ออกตั้งนานแล้ว
จอดมีงานยังไม่จอดกัก
เออ
ถึงจะเข้า ใครวะ
ดูแล ดูยังวะ
อันนั้นว่านกัวสองเจ็ดหก ไม่ใช่สองหกเจ็ดหรอก
สองเจ็ดหก
อ่า
ใครกับขับ
ตานั่นไงตาที่เมียตายนะ
เมียตายไม่ยายป่วย
เมียตายไม่ยายป่วย
ดูขอบช่วยตลอด สนใจไหมเกีย คุยเรื่องผีคุยทั้งวันเลย
อย่าที่เมียเด็กหน่อยผมเดิน
โอ้ยหาเงินมันใส่ไป
<laughs> อย่าที่เมียเด็กหน่อยผม
ปรุงแท้
ไม่ต้องไปเอาหรอกเมียเป็นตนเป็นตน ใช่ไหม อยากก็เอา
โอ้ กำกระดอสักว่า โอ้ยโทษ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 โอ้ ว้าว
มาและเด้อมาและเด้อ
โอ้ไม่มีตังค์
ผู้ใดมักอีหยัง
รถพุ่มพวงมาแล้วครับใครจะซื้ออะไรก็มาเด้อ
จอดก่อนเผื่อมีลูกค้า
ตัวดินเหมือนแล้ว นี่แหละ
ตัวดินบ่มีติ
เบิดละ
ตัวลิสงเด้
นั่นละ
<laughs>
มันเบิดแล้วตัว เดี๋ยวเราตัวผู้ละ
ฮะ
เดี๋ยวเราตัวผู้
ถั่วหยังก็
ถั่วพูรูถั่ว
ถั่วผู้
พอรูพอรู
ตัวคือกันนั่นล่ะ
ถั่วคือกันติ อันนั้นกินตำบักหุ่ง
โล
ลาบก็ได้
เจียวโกปนจังซั่น
เอ้ยเจ้ายังก็แซ่บ
เออ
คือปลากระโดดนะ
เป็นไงบ้าง
กินกับยังก็แซ่บ
ตะบูสาวๆมาหาตะบู
นายไปเรียนเปล่าวะ นายไปเรียน
หาเรื่องไอ้กูบอกเมียก็ทะเลาะกัน
ไม่ร้อนหรอก ฮะ
นายเรียนกัน
ไม่ร้อนหรอก
ไม่ร้อนหรอก
เขาจะรู้เหรอ
ปลั๊กไหนวะ
เอ้ย เกือบแต่เช้าแท้ตะม่วนเจ้า ผู้ก่อม็อบนี่ติ ผู้ก่อม็อบ นี่แหละครับชีวิตคนขับรถทัวร์นี่เปิดเกะนั่งจังซี่แหละครับเพราะบ่ มัน บ่ได้กลับบ้านกลับซองเนาะบ้านเพิ่นก็อยู่ไกล อย่างผมก็มีห้องอยู่นะครับเพราะเมียแฟนผมก็ทำงานทางนอกนะครับบ่ได้เฮ็ดติดรถติดเรือ นะครับ ก็เลยได้ ทางนอก นี่ผู้เขา บ่มีได้เช่าห้องเช่าหยังก็ก็อยู่จังซี่แหละครับเปิดเกะนั่ง จังซี่แหละครับ นี่นะครับ ชีวิตคนขับรถ รถจอดหลายครับบ่มีงานเนาะ พี่น้องเอ้ยหางานก็ ยาก นี่แหละรถ ไทย ลานจอดให้พี่น้องเบิ่งนะครับ พี่น้องเอ้ยยามไหนสิมีงานหลายๆงานก็น้อย ฟังทั้งหมดก็เป็น นั่นเด้เนี่ยแคมป์ก่อสร้างแคมป์คนงานก่อสร้างเนาะครับ เพราะว่าก่อสร้างหมู่บ้านข้างๆนี่ นี่เขาสร้างหมู่บ้านข้างๆนี่ครับ อันนี้ก็ลานจอดเจ้าของ นะครับ จะได้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่นะครับฝากช่วยสนับสนุน ในการเบิ่งคลิป นะครับ เบิ่งคลิปให้แน่สร้างยอด ให้แน่ครับ ช่วยสนับสนุนแน่ นะครับ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ